เชียงใหม่ซ้อมแผนเผชิญเหตุแผ่นดินไหวและอัคคีภัย ที่ศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายศิวกร บัวป้อง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นำส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ และบุคลากรภายในศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกันฝึกซ้อมแผนอพยพกรณีเกิดแผ่นดินไหว และแผนอพยพหนีไฟที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ จัดขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมและฝึกซ้อมการรับมือและตอบโต้สถานการณ์เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย และลดความสูญเสียให้เหลือน้อยที่สุด กรณีเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นจริง การฝึกซ้อมในครั้งนี้มีการจำลองเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 6.5 ลึกจากผิวดิน 10 กิโลเมตร จุดศูนย์กลางอยู่ที่ตำบลแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ส่งผลให้อาคารสูงหลายแห่งได้รับแรงสั่นสะเทือนก่อนที่ 5 นาที หลังจากนั้นพบกลุ่มควันเกิดขึ้นบริเวณห้องประชุมชั้น 3 และเกิดเหตุเพลิงไหม้รุนแรงลุกลามอย่างรวดเร็ว โดยได้มีการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อยู่บริเวณด้านหน้าอาคาร และมีการซ้อมดับเพลิงรวมถึงอพยพประชาชนออกจากภายในตัวอาคาร และลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บลงจากอาคารด้วยรถกระเช้า นายศิวกร บัวป้อง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ระบุว่าการฝึกซ้อมในครั้งนี้เป็นมีวัตถุประสงค์หลักคือตรวจสอบว่าแต่ละหน่วยงานในพื้นที่มีแผนในการอพยพกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน และการประสานงานร่วมกันขณะเกิดเหตุอย่างไร รวมถึงมีความพร้อมของเจ้าหน้าที่ในการกู้ภัยค้นหาผู้บาดเจ็บ และการส่งต่อผู้ป่วยเป็นอย่างไร โดยในภาพรวมวันนี้เบื้องต้นพบว่าทุกส่วนราชการและทุกหน่วยงานได้ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี ซึ่งหลังจากการฝึกแล้ว จะมีการประชุมเพื่อสรุปผลการฝึกร่วมกันอีกครั้ง เพื่อนำข้อบกพร่องหรือจุดอ่อนที่พบในวันนี้มาจัดทำเป็นแผนในการเผชิญเหตุของจังหวัดเชียงใหม่ต่อไป ทั้งนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ยังได้เน้นย้ำให้ทุกพื้นที่มีการฝึกซ้อมอย่างเป็นประจำ เนื่องจากเชียงใหม่เป็นพื้นที่สูงและเสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินไหว จึงจำเป็นต้องมีการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มีความคล่องแคล่วและชำนาญในการตอบโต้สถานการณ์เมื่อเกิดจริงขึ้นในพื้นที่ ณ ตลาดชุมชนวิถีเกษตรหนองมะจับ ตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ มอบหมายให้นายวีรพงษ์ ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ระดับจังหวัดประจำปีพุทธศักราช 2568 พร้อมด้วยคณะกรรมการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ระดับจังหวัดเพื่อสรรหาและคัดเลือกกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ระดับจังหวัดที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาตำบลให้มีความเข้มแข็งและมีผลงานโดดเด่น เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน เพื่อเข้ารับพระราชทานโล่รางวัล และเข้าเฝ้าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของประชาชน ผ่านกระบวนการสร้างและพัฒนาผู้นำชุมชนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต และเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้นำกิจกรรมพัฒนาชุมชนในพื้นที่ ที่เซ็นทรัลเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ มอบหมายให้นายวีรพงษ์ ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดร้านซาชิโร่ ซึ่งเปิดเป็นสาขาแรกของภาคเหนือ โดยมีประชาชนทั้งชาวจังหวัดเชียงใหม่ และใกล้เคียงให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก